เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึง วิธีการได้มาซึ่ง top rank คันนี้ นี่ T-90M ดู top rank
โอ้ยเหี้ยตายเลย
เรียกได้ว่าหนทางอันยาวไกล ครับผมสำหรับคนที่ต้องการได้ top rank แบบไวๆเนาะ อย่างที่รู้ว่า มันเยอะ เยอะชิบหาย แต่ว่าแรกๆอ่ะ คนมันจะเล่นง่ายไงแบบ rank 1 2 3นี่เนี่ยคือง่าย แป๊บเดียวถ้าแบบเล่นสายรัสเซียเหมือนกันนะแบบแป๊บเดียวได้แบบ T34 ละ เนี่ย T3457 นี่คือแบบได้เร็วมากแป๊บเดียวได้เลย แต่ว่า กว่าจะผ่าน rank 3ไปได้ มันต้องใช้หลายคัน มันใช้กี่คันไม่รู้จำไม่ได้ แต่มันใช้หลายคันมันเลยต้องแบบวิจัยเยอะตรงนี้ไง ต้องใช้หลายคันมันเลยต้องแบบขยายสายวิจัยออก ก็เลยแบบช้าหน่อย แล้วพอผ่านแบบ rank 3นรก rank 3ปุ๊บ นรก rank 4ตามมา นี่ T3485 ต่อเลย ตรงนี้ก็จะแบบ ทรมานหน่อยๆ กว่าจะผ่านไปได้ rank 5 rank 6 rank 7เหมือนกันเป๊ะ ทรมานชิบหายสำหรับคนที่จะขึ้น top rank นะครับ แนะนำให้คิดดีๆอีกรอบ คิดก่อน แต่ถ้าเกิดว่าแบบอยากได้แล้ว อยากไปแล้ว ลุย ลุยเลย สนับสนุนเต็มที่ โอเค ส่วนวิธีการเนาะสำหรับคนแบบสายฟรี มันก็ต้อง ทรมานนิดนึง มันทรมานนิดนึงจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่า มีงบนิดหน่อย แบบเท่าไหร่ได้อะไม่เกิน 2,000 อะไรเงี้ย มันต้องประมาณนั้นแหละ ไม่เกิน 2,000 อะไรเงี้ย แนะนำนะ <laughs> ซื้อรถถังพรีเมียม ฝั่งนี้เลย พรีเมียมของ top rank อ่ะ ดี หนับหนุน ถ้าแบบอยากซื้อนะ แต่ว่าให้ซื้อเป็น รถถังหลักดีกว่าแบบ MBT อ่ะ Main Battle Tank อ่ะ ถ้าเกิดจะซื้อเป็นคันแรกอะนะ แนะนำเป็นรถถังหลัก เช่น นี่ T72 สำหรับสายรัสเซียนะ T72 T80 เนี่ยตระกูล T80 ทั้งหลายเนี่ย นี่คือรถถังหลัก T72 ทั้งหลายคือรถถังหลักหมดเลย แล้วก็รถถังเบาก็จะเป็น BMP 2 กับ 2S38 สำหรับคนที่จะ เน้นแบบ ปั้นสายนะ แบบอยากได้ top rank ไวๆอะไรเงี้ย ซื้อเป็นรถถังหลักดีกว่า อย่าซื้อรถถังเบา มันจะเล่นยากกว่า สายอื่นก็เหมือนกัน สายอื่นก็เหมือนกัน เนี่ยเหมือนอย่างถ้าสายอเมริกาใช่ไหมแล้วมีงบอะ แนะนำนะซื้อเนี่ย ไอ M1 นี่ คลิกเบสเนี่ย ซื้อง่าย ช่วงลด 50% อะไรเงี้ย ไม่เกินพันรู้สึกว่า ไม่รู้เหมือนกันพันกว่าบาทตอนลด 50% แต่ถ้าแบบมันไม่ลดก็ 2-3 พันอ่ะ 2,000 กว่า ก็แพงชิบหาย ไม่แนะนำไม่ซื้อเท่าไหร่ แนะนำไม่ซื้อตอนลดดีกว่า แต่ว่าคันนี้ก็โหดนะถ้าแบบเล่นถ้าเล่นรถถังเบาเป็นอะซื้อรถถังเบาก็ได้แต่ว่าสำหรับคนที่แบบ เกิดมาปุ๊บ rank หนึ่งเลยแล้วอยากได้ rank อยากได้แบบ top rank ไวๆอะไรเงี้ยเลยแบบ จะซื้อคันนี้เลยก็ต้องยอมรับหน่อยว่าชุดแรกๆอาจจะเล่นยากเพราะว่าไม่คุ้นชินอะไรเงี้ย ถ้าแนะนำก็แบบเล่นไปก่อน1 2 3อะไรเงี้ยแล้ว1 2 3เล่นแบบรถถังสายวิจัยปกติไปก่อน แล้วถ้าแบบเริ่มชินกับระบบเริ่มชินกับอะไรแล้วปุ๊บ ข้ามมานี้เลยได้แต่ก็จะได้เหมือนเริ่มใหม่อีกครั้งอยู่ดีแต่มีพื้นฐานมาบ้างแล้วอะไรอย่างนี้ ซึ่งอยากจะบอกว่าของผมนั้นมันหนักหนามากเพราะว่า <laughs> กูไปซื้อ 2S38 ยึด
เย่กินแล้วโม กินโมไหม
ได้ ซื้อมันเลย มันถูกกว่าเพื่อนไงตอนนั้นทำไงได้วะซื้อ 2S38 โอ้ เกือบตาย เล่นนานชิบหายเกือบตายเกือบตายเลย อ๋อ ใช่ใช่ใช่มันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ Premium Account มันจะคูณเห็นปะ บวก 100% Research Point ก็คือจะทำให้ได้ Research Point เร็วขึ้นเนี่ยเหมือนอย่างนี้ใช่ไหม 65,000 นี่ได้มาเพราะว่า <laughs> Premium ID ล้วนๆเพราะถ้าไม่ได้คือมันจะช้าลง2เท่าอ่ะมันจะแบบ ช้าลงมากแบบไม่มีทางถึงตรงนี้ได้ ถอยหลังไปเยอะแล้วก็แบบคูณเงินเยอะมากแบบไม่ต้องสนใจค่าซ่อมเลยใช้ชีวิตได้แบบสบายมากตอนแรกมีล้านเดียวตอนนี้เป็น3ล้านอ่ะแป๊บเดียว คุ้มคุ้ม แล้วก็แนะนำนะไปซื้อในเว็บ War Thunder ดีกว่าจะได้เท่าไหร่200กว่าบาทได้20วันอ่ะ แล้วก็ อันนี้แนะนำนะเป็น trick เลยสำหรับคนที่แบบจะเล่นสายวิจัยนะแล้วแบบ อยากจะแบบเอ้ยประหยัดตังค์ที่สุด save cost ที่สุดก็ต้องแลกด้วยการขายวิญญาณมากที่สุดด้วยนะ ก็คือเล่นให้ได้แบบวันละแสนวันละแสน point อ่ะแป๊บเดียว20วันอ่ะ ไม่เกินเนี้ยได้ที 90M แน่แต่แบบมันต้องแบบเล่นได้แบบแสน point 150,000 point 200,000 point อะไรเงี้ยถึงจะแบบได้อะ ซึ่งมันทำได้นะผมทำมาแล้ว แต่ว่า ไปติดช่วงสอบไงผมทำได้ประมาณ15วันอ่ะ15วันถึง T72 B3 อ่ะ แล้วก็อีก5วันที่เหลือมันควรจะแบบได้ T90M แต่ว่ามันไม่ได้เพราะแบบติดสอบติดอะไรอย่างงี้ ก็คือต้องคนที่ว่างพอสมควรถึงจะได้ถึงจะเล่นได้ <laughs> ซึ่ง ถามว่าได้มาแล้วเป็นยังไง ไอ้เหี้ยทรมานเหมือนเดิมไอ้สัส
โอ้ชิตปิด
ตาย ตายแมว Premium account แล้วก็ซื้อ premium tank 1คัน แล้วก็ปั้นยาวๆเลยวันละ100,000 point ได้ชัวร์ ต้องคำนวณดีๆอ่ะเพราะว่าตอนนั้น รู้สึกว่าผมเริ่มที่นี่ T44 ผมเริ่มที่ rank 4แล้ว มันเลยจะแบบแบบ20 วันเป็นไปได้แต่ถ้าเหมือนแบบเริ่มที่ rank 1เลยมันก็20 วันก็เป็นไปได้เพราะว่า rank 1มันใช้ point น้อยดูดิใช้ 4,000 point อะไรเงี้ย เล่น premium tank ตาเดียวได้ 4,000 point เล่นดีๆนะไม่ใช่แบบวิ่งไปตายไม่ใช่นะ เล่นดีๆแป๊บเดียวได้ อ๋อแล้วก็สำหรับพวกแบบเฮลิคอปเตอร์อะไรเงี้ย ยังก่อนยังไม่ top T เพิ่งเริ่มขา50โอ้หนักเลย โอเคครับผมคร่าวๆก็จะประมาณนี้ ส่วน footage ที่ได้ไป ไอ้เหี้ย หนักกว่าเดิม จริง ถ้าแบบอยากเล่นแบบมีความสุข แนะนำ rank กลางๆสนุกกว่า เนี่ยยุคแบบสงครามเย็นอย่างเงี้ยแบบ rank 4 rank 5กำลังดี สนุกกว่าแต่ถ้าแบบอยากได้แบบเทคโนโลยีแบบโหดๆอยากได้แบบได้กล้อง thermal นู่นนี่นั่นยิงแบบโอ้ นี่มันนัดเดียวตายนี่มันกระสุนเข็ม นี่มันอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะก็top rank ไป <laughs> top rank ไปไหว <laughs> ครับผมก็ขอให้โชคดีสำหรับคนที่แบบต้องการปั้นสายต่างๆนะครับ